ทางกองอำนวยการน้ำแห่งชาติ มีการติดตามสถานการณ์การคาดการณ์สภาพอากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาที่คาดการณ์ไว้ว่า สองถึงสิบ สิงหาคมนี้เนี่ยนะครับผมประเทศไทยของเราจะมีฝนที่ตกค่อนข้างหนักเลยทีเดียว โดยมีพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังเรื่องของน้ำหลากน้ำท่วมขังบริเวณภาคเหนือที่จังหวัดตากครับ ที่อุ้มผางนะครับ แม่ฮ่องสอนที่อำเภอปาย
อืม
เชียงใหม่ที่เชียงดาวแล้วก็แม่อายนะครับจังหวัดเชียงรายที่อำเภอเมืองเชียงราย
ครับ
แม่จันแล้วก็แม่ลาวนะครับ
ครับ
จังหวัดน่านที่อำเภอบ่อเกลือ อำเภอปัว แล้วก็สันติสุข
อืม
จังหวัดอุตรดิตถ์ที่อำเภอท่าปลา แล้วก็ทองแสนขัน จังหวัดพิษณุโลกที่อำเภอนครไทย วัดโบสถ์ เนินมะปราง แล้วก็ชาติตระการ จังหวัดเพชรบูรณ์ที่อำเภอวังโป่ง หล่มสัก แล้วก็หล่มเก่า
สำหรับในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะมีที่เลยนิดที่เชียงคานแล้วก็นาด้วงครับหนองคายมีที่โพนพิสัยแล้วก็รัตนวาปีสกลนครที่บ้านม่วงครับบึงกาฬที่อำเภอเมืองบึงกาฬบุ่งคล้านะฮะโซ่พิสัยแล้วก็เซกาครับมุกดาหารมีที่ดงหลวงครับนครพนมมีที่ท่าอุเทนอำเภอเมืองนครพนมครับแล้วก็ที่ธาตุพนมชัยภูมินะฮะมีที่บ้านเข้าแล้วก็หนองบัวแดงครับขอนแก่นมีที่อำเภอเมืองขอนแก่นนะครับร้อยเอ็ดมีที่อำเภอสุวรรณภูมิยโสธรมีที่อำเภอมหาชนะชัยแล้วก็คำเขื่อนแก้วนครราชสีมานะฮะมีที่จักรราชพิมายแล้วก็ลำทะเมนชัยอุบลราชธานีมีที่ม่วงสามสิบตระการพืชผลดอนมดแดงแล้วก็เขื่องในรวมไปถึงอำเภอเมืองอุบลนะครับแล้วก็วารินชำราบครับ
ครับ ครับผมส่วนภาคตะวันออกที่นครนายกครับที่อำเภอเมืองนครนายกแล้วก็ปากพลีปราจีนบุรีที่นาดีประจันตคามกบินบุรีระยองที่อำเภอแกลงกับเมืองระยองนะครับ
อืม ครับ
จันทบุรีที่เขาคิชกูฏท่าใหม่แหลมสิงห์เมืองจันทบุรีขลุงแล้วก็มะขามจังหวัดตราดที่อำเภอเมืองตราดคลองใหญ่แหลมงอบเกาะกูดเกาะช้างแล้วก็เขาสมิงภาคกลางที่กาญจนบุรีครับที่สังขละบุรีทองผาภูมิลพบุรีที่อำเภอชัยบาดาลรวมไปถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วยนะครับ
ครับผมส่วนภาคใต้นะฮะที่ประจวบคีรีขันธ์มีที่บางสะพานกับทับสแกชุมพรมีที่อำเภอปะทิวครับสุราษฎร์ธานีมีที่บ้านตาขุนแล้วก็ชัยยา
ครับ
นครศรีธรรมราชมีที่อำเภอพรหมคีรีระนองมีที่อำเภอกะเปอร์ครับพังงามีที่ตะกั่วทุ่งตรังที่ย่านตาขาวครับพัทลุงที่กงหรานะครับผม
ก็นอกจากนี้ยังต้องเฝ้าระวังระดับน้ำที่เพิ่มขึ้นบริเวณแม่น้ำสายหลักแล้วก็ลำน้ำสาขานะครับของแม่น้ำโกกแม่น้ำวังแม่น้ำยมแม่น้ำน่านแม่น้ำแควน้อยแม่น้ำป่าสักแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำเลยแม่น้ำชีแม่น้ำมูลแม่น้ำบางปะกงแล้วก็แม่น้ำตราดด้วยนะครับ
ใช่ครับแล้วก็เรื่องของอ่างเก็บน้ำนะฮะตอนนี้มีปริมาตรน้ำเนี่ยสูงกว่าเกณฑ์ปกตินะครับ
ครับ
ในการดูแลนะฮะตรงนี้จะมีอยู่หกแห่งด้วยกันที่มีการเฝ้าระวังครับคือที่อ่างเก็บน้ำแม่งัดสมบูรณ์ชนที่เชียงใหม่อ่างเก็บน้ำกิ่วลมแล้วก็กิ่วคอหมาที่ลำปางอ่างเก็บน้ำน้ำพุงที่สกลนครอ่างเก็บน้ำอุบลรัตน์ที่ขอนแก่นครับอ่างเก็บน้ำป่าสักชลสิทธิ์ที่ลพบุรีครับรวมทั้งอ่างเก็บน้ำขนาดกลางที่มีปริมาตรน้ำมากกว่าร้อยละแปดสิบแล้วก็มีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นนะครับเสี่ยงที่น้ำจะล้นนะฮะไปกระทบพื้นที่บริเวณท้ายอ่างเก็บน้ำในการที่จะปล่อยน้ำถ้าเกิดปริมาณฝนยังตกเพิ่มมากขึ้นนะฮะ
อืม ครับผมแล้วก็แน่นอนแหละว่าหน่วยงานต่างๆก็เตรียมความพร้อมในการรับมือ นะครับทั้งเรื่องของการติดตามสภาพอากาศแล้วก็สถานการณ์น้ำเนี่ยอย่างต่อเนื่อง
อืม
โดยเฉพาะพื้นที่ที่ฝนตกสะสมมากกว่า เก้าสิบ มิลลิเมตรในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยเขาต้องระวังเป็นพิเศษรวมไปถึงจุดเสี่ยงที่เกิดน้ำท่วมขึ้นเป็นประจำ
อืม
นะครับรวมไปถึงตรวจสอบความมั่นคงแข็งแรงของอ่างเก็บน้ำอาคารบังคับน้ำสถานีสูบน้ำต่างๆนะครับว่ามันแข็งแรง พร้อมที่จะรับน้ำหรือเปล่าแล้วก็รวมไปถึงแนวคันบริเวณริมแม่น้ำแล้วก็กำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำแล้วก็วางแผนการจัดการน้ำให้เหมาะสมกับปริมาตรน้ำในอ่างเก็บน้ำรวมถึงระดับน้ำในลำน้ำสาขาต่างๆด้วยนะครับ
นะครับผมอ่า
แล้วก็มีการเตรียมเครื่องจักรเครื่องมือต่างๆให้พร้อมในรับมือกับสถานการณ์น้ำตลอด
ใช่
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
และสำหรับใครที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงที่พี่ต้นบอกไปที่เราบอกไปในช่วงแรกทั้ง
อืม ครับ
ภาคเหนือกลางอีสานใต้นะครับติดตามสถานการณ์น้ำและข้อมูลจากทางราชการด้วยหรือติดตามได้ที่แอปพลิเคชันอันนี้สามารถจะดาวน์โหลดได้นะครับชื่อว่าไทย
อ่า
Disaster Alert คือติดตามสถานการณ์ต่างๆแต่ถ้าเกิดเดือดร้อนเนี่ยไปแจ้งได้นะครับที่ไลน์ของปภรับแจ้งเหตุหนึ่งเจ็ดแปดสี่นะครับก็แอดเลยหนึ่งเจ็ดแปดสี่
อ่า ครับ
ดี ดี พี เอ็ม
อืม
รวมถึงสายด่วนนิรภัยหนึ่งเจ็ดแปดสี่ได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับอีกหนึ่งสายคือหนึ่งสี่หกศูนย์นะครับสายด่วนของกรมชลประทานได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเช่นเดียวกันนะครับ
ทุกวันพฤหัสบดีเวลาบ่ายโมงจนถึงบ่ายสองโมง ทางเพจสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เร็วไวเข้าใจง่าย สวทขอบอก